อาจารย์คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องไปเดตแรกแล้วผู้ชายต้องจ่ายปกติไหม
อืมผมคิดว่ามันอยู่ที่ความ generous ความใจกว้าง
อืม
ความสปอร์ตของแต่ละคน ผู้หญิงบางคนถ้าเขาสปอร์ตมากๆ เขาจะไม่ยอมเลยไม่
อ่ะเขาจะ offer
เราเพิ่งรู้จักกันวันนี้แชร์กัน
แชร์กัน อืม
แบบนั้นผมก็เคยเจอ
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ววัฒนธรรมไทยก็จะถูกปลูกฝังทั้งฝั่งผู้ชายและฝั่งผู้หญิงว่าเดทแรกเนี่ยเราควรจะโชว์ความแบบว่าดูแลผู้หญิงได้เนาะ
ครับ อืมอืม ได้อืม
ผู้ชายก็มักจะจ่ายในเดทแรกแต่ผมไม่ซีเรียสกับการจ่ายเดทแรก
อืมอืม อืมอืม
ผมจ่ายทุกเดทครับ ผมจ่ายทุกเดทเลยไม่ว่าเขาจะมีมากกว่าหรือมีน้อยกว่า
ได้ตลอดอืม
ผมรู้สึกว่าถ้าแค่ค่าข้าวอ่ะ
อืม
คุณไม่สามารถออกได้ ผมว่าอย่าไปพูดเรื่องการดูแลเรื่องอื่นเลย
เออ
อันนี้ไม่ได้ปรับใช้ไม่ใช่เป็นกฎนะสำหรับทุกคน
อืมอืม ครับ
มันเป็นนิสัยส่วนตัวของแต่ละคนเรื่องข้าวผมจ่าย
อืมอืมอืม อืม
แต่ถ้าไปเที่ยวต่างประเทศเราอาจจะจ่ายกันคนละครึ่ง หรือว่าเวลาไปพักต่างจังหวัด
อืม
เราอาจจะแชร์กันอันนี้แล้วแต่เลยครับ
อืม
แล้วแต่คู่
อืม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 
แต่ผมว่าเรื่องกินคือผมเป็นคนชอบกิน เรื่องกิน willing ที่จะออกผมชอบเห็นคนกินเยอะๆ
เออเออ
จะเป็นกับน้องกับเพื่อนกับอะไรผมผมชอบจ่ายค่ากินนะ
อืม อา
ผมก็เลยไม่อะไรกับเรื่องกิน